ปรากฏการณ์การจัดการแข่งขันไตรกีฬาในระดับสากลที่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยช่วงสองปีที่ผ่านมาก็คือ การจัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติโดยกองทัพเรือซึ่งมีขึ้นในปีแรกจำนวนทั้งสิ้นห้าสนาม และปีที่สองจำนวนสองสนาม ซึ่งช่วงกลางของซีซั่นได้พบกับอุปสรรคที่ต้องปรับตัวกับการจัดการแข่งขันเนื่องจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เกิดเรื่องราวอันทรงคุณค่ามากมาย จนในวันนี้อาจกล่าวได้ว่า หากเหลียวหลังกลับไปมอง ก็จะเห็นคุณค่าที่ได้สร้างไว้ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้มีการกำหนดคุณค่าในด้านองค์บุคคลของกองทัพเรือว่า พัฒนาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจของกำลังพล และเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่เหล่าชาวนาวี จากนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ จึงนำมาสู่กิจกรรมสำคัญที่มีความต่อเนื่อง ตามคำเรียกร้องของทุกคนได้จัดซีซั่นสามขึ้น โดยใช้ชื่อตอนว่า เหลียวหลังแล่หน้า รวมพลคนกล้าฝ่าสองมหานาที ในการจัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติซีซั่นสามนี้ เน้นการจัดงานจัดแบบปกติใหม่ New Normal จะจัดจำนวนสามครั้งดังนี้ ตอนที่หนึ่ง อาทิตย์อัสดงริมแผ่นดินทองเหล่าประชาและนาวีแซ่สองพระปรีชา กำหนดจัดการแข่งขันในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ชวากทะเล พรมแดนรอยต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมาของปากแม่น้ำกระบุรีจังหวัดระนอง ที่มุ่งออกไปสู่ทะเลอันดามัน ตามแนวทางที่ได้มีการเตรียมการไว้เมื่อปีงบประมาณที่ผ่านมา แต่ไม่สามารถดำเนินการจัดการแข่งขันได้เนื่องจากติดปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการจัดการแข่งขันในสนามนี้มอบหมายให้ ทัพเรือภาคที่สามและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเป็นเจ้าภาพร่วมกัน จังหวัดระนองพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ตอนที่สอง รวมพลที่จันทบุรี ตราด เทิดไทยมหาวีระราชัน จัดการแข่งขันประมาณเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยมอบหมายให้กองเรือยุทธการและทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมกัน และตอนที่สามอันเป็นตอนจบของซีซั่นนี้ มหัศจรรย์สยามประเทศ ทั่วเขตแคว้นร่วมใจภักดิ์ จัดการแข่งขันเป็นครั้งที่สามประมาณเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมอบหมายให้หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ฐานทัพเรือสัตหีบ และกรมสรรพาวุธทหารเรือเป็นเจ้าภาพร่วมกัน สำหรับในการจัดการแข่งขันสนามแรกของซีซั่นสามที่จะมาถึงในอันดับแรกนี้ ซึ่งยังคงพื้นที่จังหวัดระนอง อันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ธรรมชาติมีความงดงาม นักกีฬาทุกท่านลงทะเบียนและรับอุปกรณ์การแข่งขัน ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระนอง โดยต้องเข้าเลือกเวลาการลงทะเบียนในเว็บไซต์ของการจัดการแข่งขันก่อนวันลงทะเบียน และเดินทางมาลงทะเบียนในวันที่ สิบแปด ธันวาคม คือก่อนวันแข่งขันหนึ่งวัน ตามกลุ่มที่จัดเพื่อลดการแออัด และนำรถจักรยานเข้าเก็บที่จุดเปลี่ยนประเภทกีฬาที่หนึ่ง ณ บริเวณท่าเรืออเนกประสงค์จังหวัดระนอง และในวันถัดมาจะเริ่มต้นด้วยพิธีเปิดการแข่งขัน ณ บริเวณท่าเรืออเนกประสงค์จังหวัดระนองในเวลา เจ็ดนาฬิกา และมีพิธีปิดในช่วงเย็นถึงหัวค่ำ ณ บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดระนอง สำหรับการปล่อยตัวนักกีฬานั้นจะเป็นไปตามลำดับ โดยการแข่งขันจัดเป็นไตรกีฬาประเภทต่างๆ ดังนี้ ระยะกึ่งทางไกล ว่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน เก้าสิบ กิโลเมตร และวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ระยะมาตรฐาน ว่ายน้ำ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโลเมตร และวิ่ง สิบจุดห้า กิโลเมตร ระยะสั้น ว่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน ยี่สิบ กิโลเมตร และวิ่ง ห้า กิโลเมตร และทวิกีฬา ว่ายน้ำ ห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโลเมตร และวิ่ง สิบจุดห้า กิโลเมตร โดยมีการแบ่งกลุ่มรุ่นอายุการแข่งขันทั้งผู้ชายและผู้หญิงของทุกประเภทระยะการแข่งขัน ทั้งนี้รางวัลที่จัดให้ยังคงครอบคลุมทุกกลุ่มอายุ รวมทั้งมีเงินรางวัลสำหรับประเภทไม่จำกัดอายุหรือ Overall ด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งสนามที่เหล่านักไตรกีฬาต่างรอคอยด้วยสนามอันท้าทาย และด้วยทัศนียภาพที่งดงาม การแข่งขันว่ายน้ำจะใช้พื้นที่บริเวณชวากทะเล โดยจะปล่อยตัวตามระยะทางและเวลาของแต่ละประเภทการแข่งขัน ซึ่งจะแตกต่างจากสนามอื่นๆ ผู้แข่งขันสามารถว่ายน้ำใกล้ชิดธรรมชาติ ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยว่ายตามกระแสน้ำมาสิ้นสุดที่ท่าเรืออเนกประสงค์จังหวัดระนอง การปั่นจักรยานจากท่าเรือผ่านทั้งทางเรียบและเนินเขาขึ้นลงสลับกันไป นักกีฬาจะได้ใช้ความสามารถในการใช้สมรรถนะของร่างกายอย่างเต็มรูปแบบ เช่น การไต่เนินสูงชัน การลงเนินด้วยความเร็วสูงและในทางเรียบ ทั้งนี้ตามเส้นทางจะปั่นผ่านสถานที่สำคัญต่างๆในจังหวัดระนอง เช่น ภูเขาหญ้า และกลับมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนอง และในส่วนของการวิ่งจะเริ่มต้นจากสนามกีฬากลางจังหวัดระนองในทุกประเภทระยะ โดยจะผ่านเส้นทางที่มีความหลากหลายของภูมิประเทศ มีความลาดชันสลับกับทางเรียบ ได้สัมผัสถึงทัศนียภาพอันงดงาม ความร่มรื่นของธรรมชาติที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และสายธาร บ่อน้ำร้อน สวนสาธารณะรักษาวาริน อันมีชื่อเสียงของจังหวัดระนอง และกลับมาเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนอง มีการรักษาความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทาง ด้วยมิตรภาพของชาวจังหวัดระนอง ซึ่งได้ร่วมให้การต้อนรับเหล่านักไตรกีฬาที่มากันจากทั่วสารทิศ ทั้งคนไทยและนานาชาติ และด้วยความตั้งใจจริงจากกองทัพเรือ ที่จัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติ ณ จังหวัดระนองในครั้งนี้ เป็นการกระตุ้นในกีฬาการออกกำลังกาย การกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะเกิดการใช้จ่ายในช่วงการแข่งขัน กระจายไปพื้นที่ใกล้เคียง การส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางจังหวัด และเป็นการแสดงถึงพลังสามัคคี พลังราชนาวี ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การเทิดทูนสถาบัน ผ่านกิจกรรมกีฬา อันที่จะส่งมอบคุณค่า ให้แก่พี่น้องประชาชน
เราประชาร่วมใจไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติ